สวัสดีค่ะมาดามโพนะคะ ตอนนี้รถขนหินนะคะ นี่คือรถขนหินก็ยังจอดอยู่ที่หน้าบ้านมาดามโพอยู่นะคะ มีตั้งหลายคันนะคะ หลายคันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตอนนี้แวะกินน้ำก่อนนะ เมื่อกี้ไปส่งลูกชายมานะคะ โอ้ยแต่ละวัน เดี๋ยวไปส่งลูกชายก่อน แล้วก็แวะมานะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายทำวิธีการขนหินนะคะ หรือว่าจะเข้าไปเติมน้ำมันก่อนน้ำมันหมดด้วยนะคะ นี่คือหลายคันมากเลยนะคะ ที่จอดเรียงอยู่เมื่อกี้นะประมาณ1 2 3 4 5 คันประมาณนี้นะคะ แต่ตอนนี้คือมาดามโพขออนุญาตเข้าไปเติมน้ำมันก่อน ไปจนน้ำมันหมดนะคะ ไปตอนเช้าแล้วก็วิ่งไปรับลูกอีกทีหนึ่งนะคะโอ้ยโน่นจอดอยู่ตั้งหลายคันนะคะ เดี๋ยวเราเติมน้ำมันก่อนฮัลโหลว่าไง เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ข้างใน เดี๋ยวแม่มานะ ตอนนี้เติมน้ำมันก่อน เมื่อคืนเอาน้ำมันไว้ไหนอะเพิ่นสะบัดหน้าเพิ่นอยากให้เปิดประตูให้หมู่เพิ่นเฮ้ยอย่าฮัลโหลฮะสะบัดหน้าสะบัดตาเด้อเฮ็ดจังไดอยากให้เปิดประตูให้น่ะเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดอันนี้พามาเมื่อคืนเปียก ตากไว้แล้วโดนฝนนะคะเฮ้ยอยากให้เปิดให้เพิ่นน่ะท่าทางเพิ่นอยากให้เปิดให้เฮ้ยเฮ็ดสะบัดหน้าเบิ่งดูฮัลโหลเฮ็ดสะบัดหน้าเพิ่นอยากให้เปิดประตูสะบัด <laughs> ปั่นก็หกหกนะคะ เติมน้ำมันก่อนค่ะทุกคน เออ อยากให้เปิดประตูให้ เออ มักอยู่ข้างนอกตัวนี้ อยากไปด้วยบ่เดี๋ยวแม่มาทำงานนะทำงานเดี๋ยวแม่มานะลูก โอ้ยพี่น้องจ๋านะเดี๋ยวแม่เติมน้ำมันก่อน น้ำมันนะต้องเตรียมพร้อมตลอดนะ เพราะว่าเราต้องทำงานตลอดนะคะกะลอนน้ำมัน2-3กะลอน อย่าให้น้ำมันหมดนะ เพราะว่าน้ำมันหมด ถ้าน้ำมันหมดปุ๊บนี่ ไม่ได้เลยนะคะ มีตั้ง4-5 แกลลอน อะไรลูก เดี๋ยวแม่ทำงานก่อน นี่แกลลอนนี้หมดแล้ว เติมไว้นะคะ เติมไปตลอดเลย อันนี้นะคะ โอ้ยขั้นหัวได้บริษัทผมบ่เนาะมาดามโพต้องทำได้สู้อย่างเต็ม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 ไม่เต็มถังนะมันก็จะไม่มั่นใจเวลาเราไปตามชนบทนะพอแล้วค่ะ เต็มแล้ว โอ้โอ้โอ้หยดติ้งติ้ง ถ้าไปเติมที่ปั๊มอ่ะ มันก็ได้แต่ว่ามันช้า เพราะปั๊มมันอยู่ไกลด้วยนะคะ เอาคือหมุนบ่ได้ละบัดเออ จบเจือโอเคได้ละ เดี๋ยวปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ นี่เต็มถัง เต็มถังนี้วิ่งได้ บางวันก็หนึ่งวันบางทีก็2 วันแล้วแต่ว่างานเรานะคะ เต็มถังนี้ก็อยู่ที่ประมาณ100 บาท100 บาทนะคะ คิดว่าค่าน้ำมันมาดามโพแต่ละวันนะวันละ50ถึง70 80ได้ ถ้าเกิดวิ่งวิ่งเยอะๆนะคะ แต่ถ้าวิ่งไม่เยอะก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ อย่างน้อยทำ YouTube ก็ได้ค่าน้ำมันนะคะ <laughs> ได้ค่าน้ำมันในการวิ่งนะคะ เป็นไงลูกฮะ เดี๋ยวแม่เก็บของก่อน แล้วคราวนี้แม่ก็จะไปต่อนะ อยู่บ้านไปก่อนนะลูกนะ อันนี้ก็เป็นอาหารหมา อาหารหมาวันนี้หมดไปแล้วถุงหนึ่งค่ะเมื่อกี้ โอเค โอ้ฝามันอยู่ไซนอกบาท โอ้ทุกคนค่ะ เป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพด้วยนะคะ ดูกินปอเปี๊ยะจนกระเด็นกระดอนหมดแล้วค่ะทุกคนรีบ รีบไปส่งลูกเลยก็มานะ เดี๋ยวเอาตะกร้าขึ้นก่อน ตะกร้าซ้าย ซ้ายอยู่ซ้ายบัน โอเค เลือก ไม่ไปนะเดี๋ยวแม่มาแป๊บเดียว ไปประมาณสัก20 นาทีนะลูก เดี๋ยวมานะคะ แม่ก็ห่วง ห่วงลูกห่วงหลานเหมือนกัน โอเค เอ้า ไหนอ่ะโอ๊ย ตกใจหมดเลยว่าของหาย ของหายนะ โอเคนะคะ นี่ ไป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 นี่ แม่ไปก่อนนะลิลี่ ดูน้องหมานะคะ สองตัวอยู่ข้างใน เดี๋ยวคนแม่ไปก่อน เดี๋ยวมาลูก ยังจอดรออยู่ หลับแล้วมั้งคนขับนะ เมื่อกี้จอดเรียงกันนะหลายคันมากเลยนะ แล้วกัน ทำงานที่ตัวเองรักก่อน นี่จอดอยู่ที่นี่อีกสองคันวะ โอ้อยู่นี่อีกสองคันนะคะ จอดรอที่นี่เลย แล้วจะมีที่ไหนไหมเนี่ย เมื่อกี้เห็นคนงานไปแล้วนะ สองสามคน สวัสดีค่ะ รอจอดรอเทปูนเทหินนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในก่อนนะคะ เซอร์เวย์มากเลย ไม่รู้เขาจะเทกี่โมงนะ อันนี้คือทางไปเท ไม่รู้เขาจะเทหรือเปล่า เราก็ไปทั่วชีพเลย ไหนอะที่เขาเทอะเขาเทตรงไหนอะ ไม่รู้เลยนะ น่าจะเทตรงโน่นอะทางเข้าหมู่บ้าน โนนรุ่งเรืองนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะ เทดีกว่านะ ทำงานเราก่อนดีกว่าไหม นะคะ ไม่รู้ว่าเขาเทตรงไหนอะสิ กลับก่อนดีกว่า อุตส่าห์รีบเต็มที่เลย ดวงอาทิตย์ดูดวงอาทิตย์นะคะส่อง เจอน้องหมาแช่น้ำ เฮ้อฮ้อนบ่เล่นน้ำบ่ น่ะ เพิ่นมาเกี่ยวเขาเด้ มาแม่ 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 เร็วเร็ว หมาผู้ใดผู้นี่ ฮัลโหล ฮัลโหล รู้จักกันเหรอ มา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  มามามากินบ่ เออ อาบน้ำบ่ อาบน้ำบ่มานะ โอ้เสียงผู้ใดเนาะ ฮัลโหล มา โอ้ บ่มีคนอยู่บะ เออ รู้จักเราด้วย มา มากินกัน โอ้ย แนวตักกะบ่มีเอ้ย มา มา เออ นี่เด้ อ่ะ เฮ็ดหยัง เกี่ยวข้าวบะ อ่ะ นี่ ฮะ จกดินเหรอ จกดิน อ่ะ กินเลย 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 จกดิน เขามาเทหินอยู่ไสเหรอ เออ นั่นแหละ เขาว่าจะเทหินตรงห้วยหินกองว่าซั่น แม่นบ่ เก็บเห็ดบ่ จกดินคืออะไรอ่ะ
ดอกดิน ไอ้ดอกไอ้นั่นเด้ ที่เขาไปตำแล้วไปแช่ข้าวเหนียวนะ
อ๋อ เก็บดอกดิน
ใช่
เก็บกับผู้ใดนี่
มาเก็บกับเพี้ยน มาเก็บกับเพี้ยน
เออ ทุ อ๋อ ดอกดินตัวเนี้ยเหรอ
ใช่
เห็นเขาขายในตลาดเยอะเลย
ใช่
เออ เป็นอย่างนี้เนาะ ไปเก็บตรงนี้เนาะ ก็เห็นอยู่นะ แต่ว่า
ดูตัวอ่อนด้วยเด้อค่ะ ระวังตัวอ่อนค่ะ มันจะหัก
อะไรนะ
ตัวอ่อนมันกำลังแตกหน่อเลย
เออ นั่นดิ นั่นดิ ตัวอ่อนเยอะแยะไปหมดเลย ดอกดินนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮง
ดิน ดอกดิน
นั่นไง นั่นไง เห็นหลายอยู่นี่ เขาไปเก็บดอกดิน เก็บมันสินะ คุณนะ
แต่ต้องเลือกเอาพี่ เลือกเอาเลย ตัวแก่ ตัวอ่อน
อ๋อ เหรอ นี่นะดอกดินนะ
จ้า
เก็บดอกดินนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ